การ์ตูนชุดพระพุทธศาสนา แนวมนุษยนิยม โชคดีได้ประสบ นิทานธรรมวันนี้เรื่อง โปรดพระเจ้ามหากัปปินะ ทางใต้ของกรุงสาวัตถี มีเมืองใหม่ชื่อ กุกุวดี กษัตริย์เมืองนี้เพิ่งรับตำแหน่ง มีความกล้าหาญและความสามารถ ครองแคว้นเล็กๆอีกจำนวนมาก มีชื่อเลื่องลือไปไกล ไม่มีใครทัดเทียม แต่ว่าพระองค์ไม่เคยติดต่อกับกรุงสาวัตถี ซึ่งอยู่ตอนกลางแผ่นดินเลย มีวันหนึ่ง มีพ่อค้ามาทำการค้าที่กุกุวดี พ่อค้าถวายพรมเนื้อนิ่มให้กษัตริย์กุกุวดี ดีเหลือเกิน ได้มาจากที่ไหนเนี่ย ราชาแห่งกุกุวดี ของสิ่งนี้มาจากดินแดนตอนกลาง ที่นั่นมีเมืองอะไร มีเมืองมากมาย ยากที่จะกล่าวได้หมด กษัตริย์แถบนั้นทำไมไม่มาถวายบรรณาการเรา พระราชา พระบารมีของพระองค์ทัดเทียมพระองค์ พวกเขาไม่มีทางมาถวายบรรณาการ อะไรนะ แว่นแคว้นเรามีแสนยานุภาพ เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ทำไมกษัตริย์ในดินแดนตอนกลาง ไม่มาถวายบรรณาการ หมู่กษัตริย์ในดินแดนตอนกลาง ใครใหญ่ที่สุด พระเจ้าประเสนทิโกศล แห่งกรุงสาวัตถี พระเจ้ามหากัปปินะจึงส่งทูตไปถ่ายทอดพระประสงค์ยังกรุงสาวัตถี พระเจ้ามหากัปปินะบอกพระเจ้าประเสนทิโกศลอย่างโอหังว่า เรามีชื่อเสียงเลื่องลือในแผ่นดิน ทำไมพวกท่านไม่มาถวายบรรณาการ วันนี้เราให้ราชทูตมาเตือนท่าน เวลานี้หากท่านนอนอยู่ ได้ยินโองการนี้ จงลุกขึ้นมา หากนั่งอยู่ ก็จงลุกขึ้นยืน หากกินข้าวอยู่ รีบคายออกมา หากอาบน้ำอยู่ ให้รีบสวมเสื้อผ้า หากยืนอยู่ รีบออกเดินทางมาเข้าเฝ้าเรา ภายในเจ็ดวัน หากฝ่าฝืนคำสั่ง ฝ่าฝืนคำสั่งแล้วยังไง อย่าโทษว่าเราจะยกทัพมาตีสาวัตถี อะไรนะ พระเจ้าประเสนทิโกศลตกพระทัย รีบไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า พระเจ้าประเสนทิโกศลกลับมาถึงวัง แม้ว่าข้าจะใหญ่มาก แต่แถวกรุงสาวัตถีนี่ยังมีกษัตริย์ที่ใหญ่กว่าข้าอยู่ พระองค์เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง เจ้าไปเข้าเฝ้าพระองค์ได้ และถ่ายทอดองค์การกษัตริย์ของเจ้าแด่พระองค์ เวลานั้นพระพุทธองค์ใช้อิทธิฤทธิ์แปลงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ให้พระโมคคัลลานะเป็นมหาขุนพล นำกองทัพมาล้อมอารักขารอบวัง พระพุทธองค์ยังใช้ฤทธิ์เนรมิตคูเมืองเจ็ดชั้นรอบพระราชวัง ริมคูเมืองยังมีต้นสัปตรัตนะประกอบด้วยทองเงินไพฑูรย์ปะการังอัมพันมุกโมราส่งประกายส่งประกายจับตา ในคูมีดอกบัวสารพัดสี ทั้งเขียวเหลืองขาวแดง ส่งกลิ่นหอมจรุงใจ โห เจ้ามาจากกุกุฏวิดี มาพบกษัตริย์ของข้าละสิ ข้าเป็นขุนพลพิทักษ์แคว้นยินดีต้อนรับ ราชาแห่งกุกุวดี มีตาหามีแววไม่ กล้ามาหาเรื่องราชาพระองค์นี้ ทูล ทูลพระราชา ราชาแห่งกุกุวดี ให้กราบทูลว่า ข้าคือพระเจ้าจักรพรรดิผู้แผ่บารมีทั่วสิบทิศ ปกครองแผ่นดิน เจ้ากลับไปถ่ายทอดคำสั่งเรา หลังได้รับคำสั่งแล้ว ราชาแห่งกุกุฏวดีดื้อด้าน กล้าไม่มาเฝ้าเรา หากนอนอยู่บนเตียง ได้ยินคำสั่งเรา จงลุกขึ้นนั่งตรง หากนั่งอยู่รีบยืนขึ้น หากยืนอยู่ก็จงรีบออกเดินทาง ให้กำหนดเจ็ดวัน หากมาไม่ถึง ไม่อาจอภัยโทษ ราชทูตกลับไปเมืองกุกุฏวดี เล่าเรื่องที่เห็นได้ยินให้ฟังโดยละเอียด ราชาแห่งกุกุฏวดี เสียใจที่วู่วามในตอนแรก พาราชาที่ครองเมืองเล็กทั้งหลาย มาเข้าเฝ้า ราชาแห่งกุกุวดี พระเจ้าจักรพรรดิรูปโฉมพระองค์งามกว่าหม่อมฉัน แต่แรงคงสู้หม่อมฉันไม่ได้ ราชาแห่งกุกุวดี จงรับไป ขุนนางผู้ดูแลอาวุธเอาธนูประจำตระกูลเรามา เฮ้อ แค่คันธนู ง้างไม่ได้ ข้าใช้แรงทั้งหมดแล้ว ก็ยังง้างไม่ได้ ข้าจะแสดงให้ดูสักครั้ง พระเจ้าจักรพรรดิง้างคันธนูอย่างง่ายดาย จากนั้นก็ยื่นคันธนูไปให้ราชาแห่งกุกุวดีอีก อ่า คันธนูยังคงเหมือนเดิม คือง้างไม่ได้ คราวนี้พระจักรพรรดิเอาคันธนูกลับมา พระเจ้าจักรพรรดิง้างคันธนูและยิงออกไปศพ ธนูหนึ่งดอกแตกออกเป็นห้าดอก หัวธนูแต่ละดอกมีดอกบัวหนึ่งดอก แต่ละดอกมีพระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่ เปล่งประกายเจิดจ้า สาดส่องตรีสหัสมหาสหัสโลกธาตุ สัตว์ในภพภูมิทั้งห้า นรกภูมิ เปรตภูมิ เดรัจฉานภูมิ มนุษย์ภูมิ เทวภูมิ ได้เห็นพุทธรังสี ก็เกิดใจปิติ กายใจบริสุทธิ์ พวกเขาสามารถสยบกิเลสทั้งปวงในใจ ทั้งโลภโกรธหลง และเกิดศรัทธามั่นคง ในพระพุทธธรรม ข้าจะโง่เขลานัก พระเจ้าจักรพรรดิ โปรดทรงอภัยในความโง่ของหม่อมฉันเถิด ราชาแห่งกุกุวดี พระองค์คือ เราคือพระพุทธองค์ พระสาวกโมคคัลลานะ พระพุทธองค์กลับสู่ร่างเดิม เทศนาพระธรรมด้วยเมตตากรุณา ราชาแห่งกุกุวดี ตลอดจนราชาเมืองเล็กทั้งหลาย เคารพด้วยความศรัทธา และขอออกบวช ภิกษุผู้มาโดยชอบ ผมย่อม ปลงเอง จีวรครองเอง ราชาแห่งกุกุวดี และราชาอื่น ผมหลุดจากหัวเอง จีวรพันล่าง ปรากฏเป็นเพศสมณะ ราชาแห่งกุกุวดี และพวกตั้งใจศึกษาพระธรรม ไม่นานต่างบรรลุอรหันต์ จบการบรรยายนิทานธรรม สาธุ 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 อนุโมทามิ